สบายดีทุกคนสบายดีกันตอนเช้าๆเด้อเนาะ คือมื้อนี้น้องยูจะพาทุกคนไปเป็นแม่ค้าขายเนื้อหมูหนึ่งวัน มาเบิ่งกันว่าสิรอดบ่เนาะเนื่องจากว่าช่วงนี้เนาะอีหยังก็ขึ้นไปเมื่อทุกอย่างเนื้อหมูของเฮาก็ขึ้นเนาะเฮาก็เลยว่าบ่มีเงินสิไปซื้อเนื้อหมูเนาะก็เลยว่าหันมาเป็นแม่ค้าขายเนื้อหมูแทนเนาะทุกคน <laughs> เพราะว่าเนื้อหมูตอนนี้ขึ้นสูงแพงเนาะเฮาบ่กล้าสิกินแล้วเฮาก็เลยว่าต้องได้ขายเอาเนาะทุกคนเออเดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะว่าน้องยูสิขายซี้นหมูได้บ่หรือจังใดเนาะสิมีคนมาซื้อช่วยบ่เนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันไปเจอกันอยู่ตลาดเด้อ
ไปแข่งกันแบบนี้นะ <laughs> น้องยูจะออกไปแล้วเนาะน้องยูจะเอาจักรยาน รถถีบไป <laughs> จักรยานรถถีบส่วนแม่จะเอาน้ำมันรถไปเอาเอารถเอารถอันมอเตอร์ไซค์ไป น้ำมันรถแม่นี่ฮอตบ่มีแล้วเนาะจำขี้แดกแล้ว <laughs>
อืม
แซงรถไปเลย
ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วเนาะมาขายซีนหมูช่วยน้าสาวเด้อทุกคนบ่แม่นบ่แม่นซีนหมูของน้องยูเนาะขายซีนหมูช่วยน้าสาวเนาะ น้ำก้อนอันเดี๋ยวก่อนน้ำก้อนยื้อวะ
น้ำก้อนแสสีน้ำก้อนแข็ง
อันเป็นแท่งหั่นวะ
เออเขาบดแล้วเขานั่นแล้วเสื้อถุงไว้เธอ
อืมสร้างแล้ววะ
ยัง
ยัง
แต่สร้างสื่อวันมาเลย
ไป
บอกเขาไปโรงเรียน
ไปทุกคนเดี๋ยวน้องยูจะไปซื้อน้ำก้อนมาใส่ซีนหมูก่อนเนาะ นี่ทุกคนตอนนี้เราก็ซื้อน้ำก้อนแล้วเนาะ อยากสิบอกว่าก้อนสิแล้ว <laughs> ตัดกับไม่ตู้บ่เป็นเรื่องง่าย <laughs> เป็นทอนแบบใหญ่เนาะปึ้งคือเขาซื้อทอนแบบนี้เนาะ ทอน ทอนหนึ่งห้าพันเนาะทุกคนนี่ เป็นแบบนี้ ก้อนหนึ่งห้าพันเลยเดี๋ยวเราจะเอาไปให้น้าสาวของเราเนาะตอนนี้ ทุกคนหลังจากที่เราไปซื้อน้ำน้ำก้อนมาได้เนาะ เราก็สิมา เก็บซีนเขาเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็สวยแล้วแล้วก็มีแต่ว่าคนมาซื้อแล้วเราก็สิมีแต่ว่าเอาออกขายให้เพิ่น เก็บใส่กระถางเมียนแบบนี้เนาะ อันนี้คือตู้เย็นที่เป้แล้วเราเอานำไส้มาเฮ็ดกระถาง ซูเซียนเออซูซูซีนเมียนก็ได้เนาะทุกคนนี่ อืม ว่าปุ๊บเพิ่นมาซื้อปั๊บตีนี่โอ้ว่าแล้วมาซื้อซีนอีกแล้วทุกคน
โลเขาเด้อ ห้าสิบห้าโตอันนั้นโตบ่มีกระดูกหลายแล้วก็
ขายซีนก่อนเนาะ
โตก็นี่มีกระดูกแล้วเอาไว้เออ
ตัว ตัวนี้มีกระดูกตัวนี้มีซีน
เออ
ซีนนี่โลเขาเด้อ
อันนี้หกสิบ
ซีนนี่หกสิบกระดูกละห้าสิบห้า อันนี้ซีนหรือกระดูกอันนี้
สี่นะกระดูกน้อยเดียว
เป็นแบบนั้นละแม่นซีนเนาะ อันนี้ดิ ค่ายจังเดือใส่
ตอนนี้ก็ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้า กระดูกอันนี้ก็ห้าสิบห้า อันนี้ ห้าสิบห้าอีกบ่
อืม
อันนี้แม่น ซีนนะทุกคนโลหกสิบ
เอออันนี้หกสิบ
อันนี้ก็โลหกสิบ อันนี้ก็โลหกสิบกระดูกอันนี้ อ่ะกระดูกหมดเลย <laughs> นี่เนาะทุกคนตอนนี้ก็เก็บซีนเลี้ยวเม็ดแล้วเนาะ เฮากะสิเอามาเซอร์ตู้เย็นแบบนี้เนาะโอ้ยตู้เย็นนี่ก็โคตรลุออกละ <laughs> ชิเป้ละจากชิเป้ตอนเดิมว่าแม่นเฮาเอ็ดได้ ก็สิไว้เป็นแบบนี้เนาะเฮาก็เอาน้ำก้อนยองมันมีเวลาคนมาซื้อแล้วเฮาก็ สิไข่ออกให้เพิ่นแล้วก็ขายเนาะเฮาจะบ่ได้เอาออกนอกคือตะกี้แล้วเนาะตอนเช้าเสือเอาออกได้เนาะแค่ตอนนี้เอาออกบ่ได้แล้วเพราะว่า ยามยามนี้ก็คือแบบแมงวันเริ่มมาแล้วเนาะจนเต็มแล้วเราก็ต้องได้เอาซื้อทางนี้แต่ว่า ฮู้แต่ไข่ลืมบ่ฮู้อัดบัดนี้นะเอา ฮู้แต่ไข่บ่ฮู้อัดเอา เอา ขายอยู่บนนี้ <laughs> โอ้ยตู้เย็นอันนี้เนี่ย ตู้เย็นทันสมัยเด้อนี่เด้อ ซึ่งโต๊ะนี้ก็เป็นโต๊ะซีนหมูและโต๊ะนี้ก็เป็นโต๊ะซีนงัวเนาะนี่ซีนงัว ขายงัวขายงัวว่าขายควายอันนี้ ตัวควาย สิหมดแล้ววะนี่ เออ ซีนกันอย่างวะ ป้า ควายตัวใหญ่แท้ อันนี้เข่าควายเด้ออันนี้นะ อย่างเนาะอันนี้ก็เพิ่นก็อย่างพันมืด เพิ่นก็ใส่เนียนๆโอ้เข่าควายตัวใหญ่ ไปเดี๋ยวเฮาก็สินางทาเนาะให้คนมาก็สิเปิดขายเนาะทุกคน มาขายซีนสวยนะสาวน้องอยู่ก็มาขายพี่มื้อเตียงนึงเนาะทุกคนได้เงิน โมเมนเด้ออันนี้คือเงินทอน <laughs> เงินทอนไว้ให้ผู้ที่เพิ่นมาซื้อซีนหมูสวยเฮาเนาะสะไอก็ สะไอตอนนี้ก็ออกไปเหือนเนาะออกไปอาบน้ำอาบทาแล้วน้องอยู่กับมันเช่าทาเพิ่น มาเบิ่งกันทุกคนจะสิมีคนมาซื้อสวยน้องอยู่บ่เนาะเมื่อกี้นี้มีสองสามคนเนาะระหว่างที่น้องอยู่มาเนาะตอนนี้ก็ยังบ่มีวี่แววเลย <laughs> เดี๋ยวก็สิท่าอีกจักหน่อยเนาะอดใจรอเนาะ ทุกคนคือนี้เนาะ เพิ่นมาซื้อซีนหมูช่วยเฮาเนาะทุกคนแต่ว่าคือหมูที่เฮาขายเนาะเป็นหมูซีนเอ้ยหมูขนขาวเนาะหมูตัวขาวเพิ่นอยากได้หมูตัวดำก็เลยว่าบ่ได้ซื้อซ้ำเนาะทุกคนแฮงมีผู้เดียวนึงมาก็ บ่ได้ขายซ้ำเพราะว่าเป็นหมูขาวแค่เป็นหมูดำนี่ก็สิได้ขายเนาะเพิ่นต้องการหมูดำ ไปรออีกต่อไปเนาะทุกคนว่าสิมีคนมาซื้อช่วยเฮาบ่เนาะ <laughs> ตอนนี้ก็นั่งท่าตลาดนี้ มีอีกบ่ตลาดที่เงียบกว่านี้เนาะทุกคนรู้ไหมบ่มีผู้ใดเลยเงียบปิดอยู่เลย เงียบขนาดเลยเป็นแบบนี้ก็เหงานอนนะคะทุกคนไม่มีใครมาคุยด้วยเลย <laughs> เดี๋ยวก็สิรอท่าอีกต่อไปเนาะว่าสิมีคนมาซื้ออีกบ่
เปิดโลนึงใช่ไหมละ
อ่าทุกคนตอนนี้ก็ได้ขายโลนึงแล้วเนาะ
แปดสิบห้า
ใส่ถุงก่อน นี่ทุกคนได้ขายโลหนึ่งเนาะขอหกสิบพันกีบ หกสิบพันกีบก็ตกเป็นเงินบาทก็ประมาณ อืม ตกอยู่เงินบาทเนาะก็ประมาณร้อยกว่าๆเนาะทุกคนเพราะว่าเงินช่วงเงินบาทช่วงนี้ขึ้นแฮงเนาะตอนนี้ก็ได้ขายละ อ่าทุกคนเมื่อกี้นี้เฮาก็ เปิดให้เพิ่นเบิ่งเนาะแต่เพิ่นบ่ซื้อ <laughs> เพิ่นมาเบิ่งซื่อๆเนาะแต่เพิ่นบ่ซื้อเพราะว่า ซีนหมูมันแพงเนาะช่วงนี้ผู้ใดไปผู้ใดมาก็ว่ามันแพงเพราะว่า อ่า เนื้อหมูก็ซื้อมาแพงแล้วเฮาขายก็ต้องตามราคาที่ซื้อมาเนาะทุกคน รอต่อไปเนาะตอนนี้ยังบ่มีคนมาคือชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงหนึ่งเนาะทุกคน เมื่อยนั่งแล้วน้องอยู่นะถ้ามีคนมาซื้อดุๆนี่ก็สิแขนหน่อยนึงเนาะยังบ่เมื่อยอันนี้ไม่มีใครเลยค่ะทุกคน
จะได้มีหมดเนอะ
อืม เออ สไอตอนนี้ก็มาแล้วเนาะทุกคนแต่ว่า <laughs> เรายังได้เฝ้าอยู่คือเก่าเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบสองโมงเพิ่นมาส่งผ้าแพรให้เนาะ ท่าจักหน่อยเนาะทุกคนท่าคนมาก่อน <laughs> เรายังปลอบใจตัวเองเนาะว่าคนกำลังสิมา ซื้อสิ้นหมูหวะ โอ้สิ้นหมูอ่ะ โลห้าสิบห้าหกสิบซีนติดกระดูกแล้วเป็นห้าสิบห้า เอาซีนสดนี่ซีนสดอยู่ตอนนี้
เอาถุงยางมาห้องมือ นี่หวะ
แม่น
ตักเอาอันโลนึง
ตัดเอาโลนึงวะ เอาค่านี่วะ
อืม
เอาด้านนี้ไป
อืม
โลขีดหนึ่งเอาหมดเลยซะเนาะ นี่เนาะทุกคนตอนนี้ก็ได้ขายอีกโลเพิ่นเอาตีโลกับขีดหนึ่งเนาะ
หกสิบหกมันน่ะ
แม่โดยแม่นหกสิบหก
มันนั่นน่ะ
โดย ขอบใจเด้อ <laughs> วันนี้ก็ได้ขายอีกแล้วเนาะเดี๋ยวจะเอาซีนไปเมียนก่อน ก็กะของท่าไปเมียนเนาะทุกคนก็ต้องมีหวังว่าคนจะมาซื้อนำเราแบบนี้เลยเนาะนี่รอท่าอีกต่อไปอีกเนาะว่าสิมีคนต่อไปบ่ นี่ทุกคนมีคนมาซื้ออีกแล้วเนาะ เอาซีนสดๆดีเลยวะ มีข้อนี้โลหกสิบ
แค่ยาวอยู่มัน
ฮะ
เอาอยู่มัน
เอาตัวมัน
บ่มีละ
ๆมีข้อนี้ก่อน
คนละมัน
อยากได้มันมัน บ่มีติเพราะว่าอันนี้เป็นหมูพันธุ์ดิ น่ะเป็นหมูลาดนี่จ้าจะมีอยู่ สี่สิบสี่พัน แสนหก ขอบใจเด้อ มาอีกแล้วทุกคน ลูกค้ามาอีกแล้ว อันนี้จะเป็นซี้นหมูขาว อันนั้นโลห้าสิบห้าเด้อแม่ตู้
ห้าสิบมา
บ่ได้ก็เดี๋ยวนี้ซี้นหมูเฮาแพงนะ อีกอย่างก็เฮาขายให้น้าสาวบ่แม่นขายให้เฮา
กระดูกมันงามกระดูก ก็เอาตัวมีกระดูกเยอะๆนี่ตึ้นก็ได้
เปลี่ยนหวะ
มาเปี้ยง ต้นตึ้น อืมกระดูกมันมีแหละ มีกระดูก
โลหกขีด หกขีด เดี๋ยวเบิ่งกันเด้อเบิ่งเอาไว้เงินก่อน เมื่อกี้นี้เนาะแม่ตู้เพิ่นมาซื้อซวยเฮาก็อ่า ขายโลนึงหกสิบแต่เพิ่นลดไป เห็นโลนึงห้าสิบห้าเราก็เลยว่าอืมลดให้เพิ่นเลยซะเนาะ เพิ่นมาซื้อซวยโลกับหกขีดเฮาก็ลดให้เพิ่นไปเอ็ดโลสิบห้าสิบห้าสิบห้าเนาะห้าสิบห้าพันกีบ โอเค ทุกคนเดี๋ยวนั่งท่าเนาะตอนนี้ก็ฮ้อนแฮงเนาะรู้ไหมแดดออกแฮงขนาด ตาก็เริ่มลอยละ <laughs> เดี๋ยวลูกค้ามาสิได้ปลุกเขาเลยเนาะ <laughs> ไม่มานั่งเฝ้าซีนก็ต้องได้นั่งเฝ้าอยู่นี่เลยเนาะ ซื่อสัตย์นั่งเฝ้าบ่นอนบ่หลับ <laughs> ซื้อซีนหมูหวะ โดย เนี่ยอยากอยู่ทางนอก นี่ทางไอ้นี่ทางไอ้นี่ <laughs>
โลเท่าใด
โลห้าสิบห้า เดี๋ยวเบิ่งหาเอาอันนี้ออกก่อนนะ
นี่โลปลายแล้วเนาะ
แม่นโลปลาย พอดีโลหนึ่งเก้าขีดอ่อนน้อยหนึ่ง มาซื้อซีนหวะ น่ะ มาซื้อซีนหวะ เลือกเอาเด้อ เลือกเอาเด้อลูกค้า <laughs> มาซื้อซีนหวะ โลหนึ่งห้าสิบห้ากระดูกป่นพร้อม <laughs> สิตัดแต่กระดูกเธอเด้อคันว่าเจ้ามาซื้อ
ย่าน ย่าน ร้านอื่นหมดแล้ว
แม่นละห้านอื่นหมดแล้วคันเจ้าบ่เอาก็มีแต่ห้านค่อยนี่ละ
ย่านแล้วบ่กินแหละซีนเพิ่น
<laughs> ย่าละสนะ ทุกคนเฮาก็ไปซื้อตำมาเนาะเวลาเฮาอยากกินข้าวก็กินตำเอาบ่กินข้าวได้กินตำ <laughs> นี่ตำอะไรก็
ตำมี
ตำนี่ป้าเป็นตาแซ่บคักมาเด้อกินนำกันเนาะ มาเด้อทุกคนกินตำเนาะนี่
อันเราโล
อืม
เงินเบิดวะไปแล้ววะ
ไผเอ็ด มื้อเช้าคือบ่เฮอเพิ่นเลย
เขาบอกเพิ่นละ
ลืม
เพิ่นมาเพิ่นจะมากินข้าวพี่ แต่ก็บ่เห็นมาเลย
มือเช้านี้แม่เบาแล้วลูกก็ออกมาเบิ่งดาวออก
อันนี้กระจักที่หักออกมือเดียวกับบ่มันเกิดขึ้นกัน
บ่อยากไปกินข้าวแล้วค่อยกิน
งูยั่วกินยากิน
เห็นแต่เดี๋ยวนั้นมันซี่เอาอย่างเดียวบ่ได้จืด
ก็หกสิบพัน วันหกสิบ
ตายจะเลาะตีผู้นี้ผู้นั้น
ฮะ อันเครื่องขีดหันบ่ไล่สองพันหันบ่ได้ไล่เด้ เออถึงหกสิบสองพันบ่ไล่หัน
อ่าทุกคนตอนนี้คือแบบว่าคนกำลังลุมาตลาดเป็นทึดๆอยู่เนาะ ตอนนี้นะสาวของน้องยูก็มาเป็นเวลาสามโมงนี่ ก็มีคนมาซื้อแล้วโดย คนกำลังลุมาซื้อซีน กำลังตอนนี้ก็เอาซีนออกมาแล้วเนาะ เนื้องัวเนื้อซีนงัวเนื้อซีนควายเนาะทุกคนนี่
มีแต่ซีนบ่ได้เลือกบอกไหน
สะโอน แม่นจะซีนงามๆเนาะ ตัวผู้กับตัวแม่นี่ เออ คือสิตัวใหญ่แห้งเนาะ ตอนนี้คนมาตลาดเต็มเลยเนาะเห็นไหม ก็แบบเขาเจ้าเอาผักเอามีมาขายแล้วเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นค่ายแรงๆแล้วเนาะทุกคนนี่ก็เราก็เอาซีนหมูออกแล้วเนาะตอนนี้ก็ อืมเราเห็นสัตว์ป่าทุกคนชิมารอถามเพิ่นมึงก่อน ป้าเบิ่งไหม
ตัวนี้ตัวอ่อนเหรอ
ป้าอันนี้เป็นตัวเดือนี่ป้าตัวเฮีย
แมงนี่ ฮะ
อืม ตายแล้ววะอันนี้เฮียนี่
ตัวตัวห้องบ่ได้ใส่
มันตาย
คิดบ่รู้นี่จักโล
อุ้ยอุ้ย
สี่โลนะตั้งนี่ สี่โลใหญ่แล้ว
ป้าสี่โลตัวบักใหญ่ ตัวเลน อันนี้ก็
สามโลไป
ตัวเงินเนาะทุกคนอันนี้ก็ตัวตัวโอนเนาะป้า
มันซื้อสี่โล
อาหารป้า
ซื้อสี่โลเออหากไปซื้อมาช่วยนี่ บ่ถึง
เป็นจะเป็นตาเป็นตายานเนาะ
ที่มัน นั่นออก
อาหารตอนนี้ก็เริ่มมีคนลุมาขายอย่างหลวงหลายเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงคนลุมาตลาดมาซื้ออาหารยามแลงเนาะ ตัดภาพมาตอนนี้เลยเนาะทุกคนคือเขาก็มาหอดเหือนแล้วเนาะหลังจากที่น้าสาวเขาก็ได้มาเฝ้าซีนหมูคือเก่าเนาะแล้วก็น้องยูก็ได้กลับมาไปขายเกือบมืดมือเนาะเกือบมืดมือ เกือบมืดมือเลยเนาะมื้อนี้เว้าภาษาเยอะว่า แล้วก็ไปเลาะเนาะช่วงอาขายแรงๆนี่คือเพิ่นเอาสัตว์ป่ามาขายหลายๆเนาะทุกคนก็คือแบบว่าอาหารมีแต่อันแซ่บๆเลยเนาะแต่ว่าอันดึกกับแพงๆเนาะได้ทั้งตัวอ่าตัวเงินตัวทอง
ว่าย มายามหัวหน้าวะ
แล้วก็ ตัวอ้นแล้วก็ตัวเงินมีเงินพร้อมเนาะทุกคน
มีรายการวะ
โอเคเนาะทุกคนคลิปนี้เราก็จะลาไปก่อนเด้อเนาะสำหรับการซื้อการไปขายเนื้อหมูเนาะห้าสิบห้าโลหนึ่งห้าสิบห้าพันกีบหรือซีสดๆก็โลหนึ่งหกสิบเนาะ
เข้าป่าวะ อื มยังไปบ่ได้นะไอ้นะ ย่างไปได้นะแห้วอยู่
นี่
ย่างไปได้บ้า
อาการของพ่อ <laughs> ตัวมานี่บ่ฮู้ว่ามาหรือเออมาข้างเฮือนทุกคนบ่ฮู้อีก
เบิ่ง เบิ่ง นะ
เพิ่นมาอีนำมากก็เฮาเฮง
รถเหล็ก ล้มยันเหล็กแทงเข้าหัน
โอเคคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องยูเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อเนาะ
บอกว่าฝนตกเสามันไม่ไหม้เด้ลินสองมือสามมือตอนนี้
คลิปนี้ก็จะลาไปก่อนบ๊ายบาย
ได้สองเดือนปลายเลย